สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้ป้าอรพามายาง Phahurat นะคะเนาะเดี๋ยวไปยางเบิ้งข้างในกันจ้า Phahurat ส่วนมากก็สิมีประมาณเนี้ยจ้ะ สิเป็นชุดไทยเนาะค่ะเนาะเป็นชุดไทยเป็นผ้า เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวยางเบิ้งข้างในกันค่ะ เป็นชุดไทยสวยๆนะคะ ชุดไทยทุกอย่างมีค่ะ เนี่ยจ้ะ เป็นชุดไทยสองข้างทางนะคะเนาะนี่ของเด็กน้อยสวยๆ ค่ะ สิเป็นผ้าแล้วก็เป็นชุดไทยเนาะค่ะเนาะเนี่ยสวยๆสวยๆค่ะชุดไทย ข้างนอกข้างนอกข้างในสวยๆจ้ะ อุ้ยของเด็กน้อยกันนะฮักเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้านี่เขามาเบิ่งนะคะเด้อ สวยๆค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะส่วนมากสิเป็นชุดไทยตรง Phahurat เนาะค่ะเนาะ Phahurat มีทุกอย่างจ้ะ ชุดไทย ส่วนมากสิเป็นชุดไทยค่ะ ชุดเด็กน้อยชุดผู้ใหญ่เนาะค่ะเนี่ยจ้ะประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยสองข้างทาง ริมถนน ในร้านจ้ะ พวกร้านค้าร้านหนังก็มีเนาะ เนี่ยสวยๆค่ะ ค่ะ ร้านขายผ้า เช็ค จ้ะยางต่อเนาะจ้ะเนาะพี่น้องพี่น้องจ้ะเนี่ย เนี่ยสวยๆชุดสวยๆเสื้อผ้าสวยๆแต่ส่วนมากจะเป็นผ้าไหมผ้าอย่างเนาะค่ะเนาะ จ้ะไปเนี่ยสวยๆค่ะ โอ้ชุดไทยสวยๆเนาะค่ะเนาะ โอ้อยากได้ค่ะ โอ้นะคะเป็นผ้าลูกไม้นะคะ สวยๆจ้ะ นะคะ สวยๆค่ะเสื้อสวยๆชุดไทย อืมเนี่ยค่ะสวยๆ สองฝั่งค่ะ เป็นผ้า เป็นผ้าลูกไม้ ผ้าลูกไม้ผ้าไทยเนาะค่ะเนาะ
ได้ไหมคะผู้หญิงมันก็แสดงออกอยู่อย่างนั้นแล้วว่ามันไม่เอามือ
นะคะ Phahurat Phahurat พ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปไปไปมากค่ะเขามายางเนาะค่ะเนาะ เนี่ยมีทุกอย่างเลยค่ะนี่ อืม สวยๆค่ะ นี่จ้ะ อืมค่ะฝั่งนี้เข้าข้างในเนาะค่ะเนาะตลาดผ้า ตลาดผ้าตลาดของค่ะ พาหุรัส จ้ะ ร้านผ้าสวยๆพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สองฝั่งสวย
มีร้านขายเสื้อด้วยนะ
อืมผ้าลายดอกผ้าอย่างนี้ สวยๆ ใครอยากได้ผ้าลูกไม้ก็มีด้วยจ้ะตลาดผ้าพาหุรัส สวยๆมีทุกอย่างเนาะ ย่างเบิ่งกันเนาะจ้ะ ทุกซอกทุกซอยผ้าสวยๆ
อะไรครับ
นี่จ้ะผ้าสวยๆห่างเลยเนาะ พาวลัส
อะไรครับถามได้ครับ
พยายามมากกับเขามากนะจ๊ะในตลาดนี่ อืม ก็สิประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ ตลาดผ้าเดี๋ยวเขาก็เดินออกไป ออกไปซอยเก่าเฮ้ย ออกไปเดี๋ยวสิป้าอรสิพายางเมืองด้านข้างนะคะนี่สีขาว ขอโทษค่ะ ตลาดผ้า พาหุรัส จ้ะ ผ้าลูกไม้ก็มีนะจ๊ะเป็นลายผ้าถุงลายไทย จ้ะ
เอจ้า
จ้ะ สวยๆ พาหุรัสพาหุรัส ตลาดขายผ้า จ้ะผ้าลูกไม้ผ้าหยังก็มีเนาะจ้ะเนาะมายางเบิ้ง ใครสนใจแบบใดก็มาเนาะจ้ะมายางตามผ้าป้าออนยางเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ <laughs> นะคะ ร้านนี้ก็สวยพี่น้องจ๋าเนี่ย เสื้อผ้าลายดอกสวยๆทั้งนั้นเลย สีหวานสีหยังก็มี นี่จ้ะโอ้ยนี่เป็นลุงไม้สวยๆจ้ะ
หน่อยนึง
ไม่เสียว ฟ้าก่อนนะ
ผ้าสวยๆจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ ฮะ ชุดเหรอ ชุดเนี่ยเหรอ ชุดสวยเช็คจะเอาใช่ไหม สวยใช่ถามมาสวยไหมสวยใช่มาชอบ มาชอบเนี่ย เดี๋ยวเข้ามาดูสวยมากมีหลายสีด้วย อืม
มันสไตล์เธอ
ใช่ใช่มาชอบ เนี่ยค่ะ โอ้ย นี่ทุกอย่างแล้วกันเนาะ สีขาว
เนี่ยอันนี้ก็สวยนะลูกไม้อะ นี่ ชอบฝั่งซ้ายมากกว่าลูกไม้อะ
เออ
เนี่ยชอบอันนี้มากกว่า
โอ้ลูกไม้
สวย มันจะเสื้อขอบ
ลูกไม้สวยๆจ้ะ นี่ค่ะเป็นชุด สวยสวยน้องเค้กเห็นแล้วอยากได้เนาะจ้ะเนาะ แต่หุ่นนั่งมาไห้
ก็ต้องบูบี้
หุ่นนั่ง
บูบี้
<laughs> หุ่นนั่งมาไห้แต่แต่ใจหักเนาะค่ะเนาะ
บูบี้เดี๋ยว
ลูกไม้สวยๆค่ะ หุ่นไม่ให้แต่ใจรักเนาะค่ะเนาะ สี่ร้อยห้าสิบบาท
ซื้อไปให้ยายตัวนี้แหละ
อืมผ้าถุงอัดกราว
ให้ยายอยู่
เนี่ยค่ะ
จะไปซื้อให้ยายยายชอบ
สวยๆค่ะ โอ้ สวยจริงๆสวยทุกอย่างราคาไม่แพงด้วยเด้อ เนี่ยค่ะ ผ้าลูกไม้สวยๆจ้ะไปเข้ามาค่ะมาเบิ่งแล้วค่ะเนาะสวย
ต้นไม้ก็มีนะ
อืม จ้ะ ขาวดำก็มีค่ะชุดสีดำสำหรับคนที่ต้องการสีดำเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ตลาด Phahurat วันนี้เพิ่งมีโอกาสมาเดิน เดินเต็มเวลานะจ๊ะเนี่ยแล้วทาง
ก็ใส่ไม่ได้แน่
ทางออกไปดีโอสยามนะคะเนาะเดี๋ยวเขายางทะลุออกไปตรงนี้ ไปดีโอสยาม เนี่ยค่ะสวยๆ สวยๆทั้งนั้นเลยเค้ก สาลี สาลีสวยๆ นี่จ้ะใครต้องการสาลีสวยๆ จ้ะ เดี๋ยวออกทะลุออกไป
จะเดือดอยาก
ดีโอสยามเนาะค่ะเนาะนี่ ดีโอสยามจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยจ้ะ
ตัวละร้อยเองอ่ะถูกอ่ะ
เดี๋ยวป้าออนกับน้องเค้กสียางข้ามไปดีโอสยามกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันต่ออีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยางค่ะไปดีโอสยามสิบห้ายาง ก่อนจบคลิปนี้ป้าออนกับฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าออนเนี่ยด้วยจ้าขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ